ครับสวัสดีเสี่ยด้วยนะครับนะฮะวันนี้นะครับร้านขายเครื่องเสียงรุ่นหรือเด่นบางบ่ออันนี้เจ้าเก่าเจ้าประจำเลยรอบที่แล้วเป็น mix นะครับดิจิตอล marani M16 นะรอบนี้มาจัด cross ดิจิตอล marani รุ่น RTA นะฮะก็ บอกตรงว่าสายนี้เลยสายอิตาลีเลยนะฮะเยี่ยมจริงๆนะครับก็ที่เหลือเสี่ยก็ไปลองปรับปรุงเข้ากับเครื่องเนาะนะครับก็วันนี้ก็จะมี cross ดิจิตอลกับ rack นะครับ แล้วก็สายสัญญาณนิดหน่อยอะไรประมาณนี้ขอขอบคุณมากนะครับที่อุดหนุนร้านขายเครื่องเสียงโลดหรือเด่นบางบ่อนะจ๊ะก็นะครับโอเคเสี่ยก็มีหลากหลายให้ท่านเลือกนะครับ จะฟังในบ้านจะกลางแจ้งจะนู่นนี่นั่นนะฮะเราก็จัดให้ นะครับตู้นะครับตู้18ขอบเหล็กเทอร์โบ BV นะครับแผ่นดินไหวนะครับ B พันตู้แขวนPS 15 PS 12นะครับ RCO RCF เรามีให้หมดนะฮะ horn นะครับหรือว่าปาก horn โหลดนะครับที่ท่านชอบเนี่ยเราก็มีจะฟังในบ้านจะกลางแจ้งเรามีหมดเลย แล้วก็เป็นขาไม้อะไรต่างๆนานานะครับ จะเป็นตู้นะครับ เสียงกลางอย่างนี้เราก็มีนะครับ ระบบไฟต่างๆนานานะครับ กล่อง rack power นะครับ mix ไม่ลงไม่ลอยนะฮะเรามีไว้บริการท่านนะครับ ฝากไปด้วยนะฮะกับร้านขายเครื่องเสียงลุงโลดหรือเด่นบางบ่อ นะจ๊ะ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ